สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้เนอวันนี้ต้องจะรายงานตัววันนี้วันการนอเจ้าวันที่7เดือนมีนาคมปี 2566 เจ้าลืมวันลืมคืนเจ้าคุณผู้ฟังและก็อย่างที่บอกกล่าวกันไปนี่ถ้าตะวันบ่แจ้งนะเจ้าเมื่อคืนบ่มืดนี่ก็จะบ่ค่อยหูค่อยหันอะไรอย่างละเพราะว่านะเจ้าควันกุควันกุ้มกันของแต่ว่านี่ไปส่งอีแม่ไปกาดแม่บอกโฮ บ่ได้ออกมาตั้งนอกเมินเนาะบ่หันขนาดนี้เลยกันนี่ก็บอกโอ้บ่หันขนาดนี้ละแม่นะเจ้าเพราะว่าPM 2.5 จัดหนักน้อยนะเจ้าในช่วงนี้เนาะเอาละเจ้าแต่วานี้หลังจากที่จุ้งติดภารกิจนะเจ้าวันนี้ตัวเป็นๆมาละเรียบร้อยมานั่งเล่าข่าวสู่คุณผู้ฟังได้ฟังกันเนาะแต่วานี้ก็มีเรื่องราวข่าวปลอมนะเจ้ามาฝากกันนักหนาปาป้านกันเลยจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยส่วนวันนี้สนับสนุนหลักโดยนะเจ้า เว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันต้องเจียงใหม่นิวส์เตาอันนะเจ้า www.chiangmainews.co.th เนาะโตโยต้าเจ้าโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าและแน่นอนวันนี้อยู่กับจ้งจาเหมือนเดิมอย่างเก่ามีไลฟ์นะเจ้าคุณผู้ฟังภายใต้ถูกว่าวันนี้จ้งใส่เสื้อสีหยังนะเจ้าฮับไปเลยสำหรับบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นี่ต้องมาเล่นเกมกันหน่อยนะเจ้าสักคนบอกฮ้อพ่อบดานปุ่นดิก่ายได้ต้องจ่าแต่ <laughs> เพราะฉะนั้นก็มา ตักเอิญกันเข้ามาแบบนักๆเลยกันละกันนะเจ้าแต่ว่านี้หายแซบไปบัดได้ไลฟ์เนาะวันนี้ก็มาไลฟ์กันแล้วเรียบร้อยเนอะเจ้าขอบพระคุณนักๆเลยเนอะคุณผู้ฟังเอาละ โตโยต้าเชียงใหม่สำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลนะเจ้าและยังจะมีสาขาแยกซูเปอร์ไฮเวย์สันปะตองจอมตองฝางแล้วก็สาขาละปูนกันแถมตัวยเนาะขอบคุณดีเจพี่อ้อนนะเจ้าจากวิทยุคนฮักดีอำเภอฮอด FM 89.25 รายงานตัวแล้วเรียบร้อยเจ้าขอบคุณ PK Radio อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะเจ้าบอกว่าวันนี้คนนักยังเก่าเนออากาศก็เย็นยังเก่ารักษาสุขภาพกันตัววันนี้ปล่อยหลวงที่วัดปิงเมืองบ้านเมืองหลวงตำบลปางหุงอำเภอพานจังหวัดเชียงรายจะขอบพระคุณนักๆส่งรูปความม่วนงานมาฝากกันตัวเนาะขอบพระคุณนักๆเลยนะเจ้าบอกว่าตะวันนี้สืบเจ้าตาหลวงเอาบุญมาฝากตัวเนอร์สาธุเจ้าขอบพระคุณเจ้านี่คือเรื่องราวดีๆที่ตักเอิญกันเข้ามานักหนาป่าป้านกันเลยเนาะเอาละเจ้าไผ่เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะเจ้าพี่สาวจาก PK Radio บอกว่าอากาศครึ้มๆ PM นักเหมือนเดิมยังเก่าอากาศเย็นแล้วก็พอกอยใส่ใจรักษาสุขภาพกันตัวขอบพระคุณนักๆกันเลยนะเจ้าอ่ะไผ่มาแล้วมาเลยนะเจ้าไผ่กดแชร์ขอบพระคุณนักๆเลยนะเจ้าไผ่ที่จะฝากข่าวประชาสัมพันธ์แบบบัดดิดบัดเดียวนี้ก็สามารถบอกกันเข้ามาได้เลยอ้าวสถานการณ์สภาพอากาศข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเจ้าคือเมื่อเช้านี่ก็ยังเย็นอยู่นะเจ้าคุณผู้ฟังก็บอกให้ลุกบอกให้ยอมันกันนะเนาะแต่ว่า เมื่อวีเมื่อวันก็จะมีอากาศฮ้อน แล้วก็จะฟ้าจะหลัวๆ ในต๋อนเมื่อวันนะเจ้า อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ตี้ประมาณ 17 ถึง 21 องศาเนาะ เฉลี่ยสูงสุดนะเจ้าอยู่ตี้ 33 ถึง 36 องศา ส่วนลมตะวันออกเฉียงใต้ความไวลม 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า วันนี้จ๋นเถิงวันติ๊ดเลย คุณผู้ฟังยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในต๋อนเมื่อเจ๊า ฟ้าหลัว อากาศฮ้อนในต๋อนเมื่อวันตลอดช่วงกั๋นเลย อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 18 ถึง 23 องศา แล้วก็เฉลี่ยสูงสุด 35 ถึง 39 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความไวลม 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากั๋นนักๆ เลยเน่อเจ้า เอาละ มาถึงเรื่องราวอื่นๆ นะเจ้า ตี้มีกั๋นมานักหนาปาป้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเจ้า กับหมอกควันอย่างติดตื้อเนือง เปิ้นบอกว่าก้ามลพิษตี้ปะโต้ โป่งบ่ฮู้จะโป่งจะใดละนะเจ้า เมื่อตะวันวานนี้สถานการณ์ปัญหาฝุ่นควันไฟป่า แล้วก็คุณภาพอากาศของจังหวัดเจียงใหม่ยังคงรุนแรงต่อเนื่องนะเจ้า ซึ่งเมื่องายตะวานี้ต้องบอกว่าตั๋วเวียงเจียงใหม่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาตึ๊บเลยคุณผู้ฟัง ซึ่งมันบ่ใจ้หมอกใจ้เหมยตี้จะส่งผลทำให้อากาศเย็น แต่มันคือฝุ่นควันตี้ผ่อบ่หันยอดดอยสุเทพกั๋นเลยจากระยะไก๋ได้ต๋ามปกติผ่อบ่หันละนะเจ้า และก็เลยกลายเป๋นตั๋วบ่งชี้ทางกายภาพว่าปัญหาฝุ่นควันนะเจ้ายังคงมีความรุนแรงแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ตี้น่าเป๋นห่วงเนาะ ทีนี้ข้อมูลนะเจ้า แผนที่แสดงจุดความฮ้อนจากจานดาวเทียมปะว่าตะวันวานนี้นะเจ้า จังหวัดเจียงใหม่เนี่ยมีจุดความฮ้อนตึงหมดถึง 87 จุดตวยกั๋น จาก 1,280 จุดตี้ปะใน 17 จังหวัดภาคเหนือเจ้า และแน่นอนว่าเมื่อรายงานคุณภาพอากาศนะเจ้า ในแต่ละพื้นตี้ ตำบลจ๊างเผือก ตำบลศรีภูมิ ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ ช่างเคิ่ง แม่แจ่ม เมืองนะ เจียงดาว หางดง ฮอด ค่าฝุ่นละออง PM 2.5 นะเจ้า ในรอบ 24 ชั่วโมงของตะวันวานนี้อยู่ตี้ 86 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเจ้า ปาดโธ่ บ่ใจ้ซะหน่อยเนาะคุณผู้ฟัง และยังมีค่าเฉลี่ยในแต่ละพื้นตี้อื่นๆ กั๋นแหมเนาะ ดังนั้นแล้วนะเจ้า คุณภาพอากาศก็คือส่งผลกระทบต่อสุขภาพกั๋นอย่างแน่นอน ทีนี้ทางด้านเว็บไซต์ iqair.com นะเจ้า เปิ้นก็รายงานคุณภาพอากาศจากทั่วโลกเลย เปิ้นก็แจ้งผลก๋านตรวจวัดคุณภาพอากาศ แล้วก็ก๋านจัดอันดับเมืองตี้มีมลพิษทั่วโลกเมื่อต๋อน 10 โมง บอกว่าจังหวัดเจียงใหม่เนี่ย มีดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ตี้ 184 US AQI แล้วก็ค่า PM 2.5 ตี้ 118.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เกินค่ามาตรฐานไปตังใดแล้วก็บ่ฮู้นะเจ้า และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของกู้คนกั๋นเลย โดยอย่างยิ่งผลก๋านกวดคุณภาพนี้อยู่ในอันดับตี้ 3 ของเมืองหลัก ตี้เป๋นเมืองตี้มีมลพิษสูงสุดของโลก เมืองแรกก็คือเมืองการาจีตี้ปากีสถานนะเจ้า ตี้สองก็คือปักกิ่งประเทศจีน แล้วก็ตี้บ้านเฮาเนี่ยเกิดเหตุกั๋นเกิดขึ้น เอ้า ติดลำดับกั๋นไปแล้วเรียบร้อย เปิ้นบอกว่าเป๋นเมืองตี้มีมลพิษแบบจัดหนัก เฮาใจ๋บ่ดี เพราะจะอั้นแล้วนะเจ้า ก็ขออนุญาตแจ้งเอิ้นหื้อได้ฮับทราบว่าเนี่ย ออกไปตังนอกตังป้าง หน้ากากอนามัยใส่ไว้ก่อนนะเจ้า ถ้าเกิดว่าใผจะต้องเยียะก๋านอยู่ตังนอกเมินๆ หน้ากากอนามัยตี้เฮากั๋นโควิด-19 นี่ใจ๊บ่ได้แล้วนะเจ้า ขอหื้อใจ๊แบบ N95 กั๋นไปเนาะ มันจะมีฟิลเตอร์สามจั๊น แล้วก็ใส่หื้อมันแบบแนบหน้าหื้อกู้ส่วนกั๋นเลย เพื่อตี้จะได้ปลอดภัยจากฝุ่นขนาดน้อยนะเจ้า PM 2.5 เน่อ ทีนี้อย่างตี้บอกกล่าวกั๋นเนี่ยนะเจ้า เปิ้นบอกว่าต้อนฮับหน้าฮ้อน เหมือนว่าเปิ้นประกาศกั๋นไปแล้วเรียบร้อยว่าหน้าฮ้อนของประเทศไทยเมื่อวันเสาร์ตี้ผ่านมา 4 มีนาคมเนาะ ถ้าจุ้งจ๋ำบ่ผิดจ๋ำบ่พลาดนะเจ้า ซึ่งตะวานี้เนี่ย เมื่อย่างเข้าหน้าฮ้อนแล้วเรียบร้อย ป๊าดติโถ ท้องฟ้าเหนือเมืองเชียงใหม่ปกคลุมไปด้วยหมอกควันไฟป่าอย่างติดๆ เนืองๆ แม่นแล้วนะเจ้า และก็ตะวันวานี้กรมควบคุมมลพิษรายงานค่าฝุ่น PM 2.5 ตี้จ๊างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 97 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนาะ หางดงฮอดนะเจ้า 136 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ขณะตี้พื้นตี้อื่นๆ ก็คือเกินกู้อำเภอกั๋นเลยนะเจ้า ควันกุควันกุ้มเน่อ เพราะฉะนั้นแล้วก็มลพิษตางอากาศตี้มันยังบ่คลี่คลายเตื้อนะเจ้า บ่มีแนวโน้มว่ามันจะไปตางใดเตื้อ ประกอบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็ง มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ได้ออกมาเตือนว่า ไอ้ฝุ่นขนาดเล็กจิ๋วเนี่ยนะเจ้า PM 2.5 เนี่ยนะ เสี่ยงเป๋นสาเหตุมะเร็งปอดได้นักถึง 1 ถึง 1.4 เต้ากั๋นเลย เพราะฉะนั้นป้อแม่ปี้น้องจาวเจียงใหม่ทุกท่านทุกคนเจ้า หรือใผก็จ้างตี้มาแอ่วเจียงใหม่เต๊อะเนาะ ขอหื้อผ่อกอยฮักษาสุขภาพ สวมใส่หน้ากากตี้สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ สามารถใจ๊ใส่ป้องกั๋นฝุ่นขนาดน้อยได้นะเจ้า ซึ่งช่วงนี้ก็ปิ๊กมาขายดีกั๋นแหมยกแหมรอบนึ่งแล้วเนาะ เป๋นห่วงเจ้าคุณผู้ฟัง ใส่ไว้ก่อนเต๊อะเพื่อความปลอดภัยเน่อ ส่วนตังสันป่าตองเจ้า มีก๋านบูรณาการกั๋นฉีดพ่นนะเจ้า ละอองน้ำ ล้างทำความสะอาดพื้นตี้ เมื่อมีความจุ่มเกิดขึ้นนะเจ้าคุณผู้ฟัง ฝุ่นนี่ก็จะยังแควนกั๋นน้อย เนี่ย บ่ถ้าว่าเต๊อะ จุ่งเอาน้ำสายยางโหทดๆ ต๋ามข่วงบ้าน คุณผู้ฟังเจ้า ก่ำลังจุ่มจะดีอะ อันเตียวเข้าบ้านไป ไปกิ๋นน้ำสักอึกนึ่ง เตียวออกมาแห้งยาวๆ ไปแล้วเรียบร้อยเจ้า โอ้ นี่คือสภาพอากาศตี้เกิดขึ้นในช่วงนี้ อำเภอสันป่าตองก็บูรณาการร่วมกั๋นกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะเจ้า ในพื้นตี้เนี่ย ดำเนินการฉีดพ่นละอองน้ำ ล้างทำความสะอาดสถานตี้ เพิ่มความจุ่มในอากาศ แล้วก็ลดค่าฝุ่นละอองขนาดน้อยในพื้นตี้กั๋นตวยนะเจ้า ซึ่งเมื่อตะวานี้เทศบาลตำบลบ้านแมดำเนินการฉีดนะเจ้า พ่นละอองน้ำ แล้วก็ล้างทำความสะอาดสถานตี้ถนนเพื่อเพิ่มความจุ่มหื้อกับอากาศนะเจ้า ในพื้นตี้หมู่ตี้ 9 บ้านเจดีย์เนิ้ง แล้วก็บริเวณแวดวัดธรรมชัยหมู่ตี้ 9 ตำบลบ้านแมกั๋นตวย สุดยอดเจ้า แล้วจุ่งเจื้อว่าในแต่ละพื้นตี้เนี่ยก็จะจัดในลักษณะจะอี้เหมือนกั๋น เพื่อตี้จะได้เพิ่มความจุ่มหื้อกับสภาพอากาศ ลดฝุ่นละอองตี้เกิดขึ้นกั๋นตวย บ่าเดี่ยวนี้อะหยังก็เป๋นอะหยังว่าปิวเวกๆ กั๋นไปหมดเนาะเจ้า ตั้งไฟป่าแม่ปิงอ๋อลูกหมูป่ารอดตัวเดียวคุณผู้ฟังเจ้าจากหูข่าวที่มีกันเข้ามานี่ โอ้ใจบดีกันของแต่เจ้าหน้าที่ประจำชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่าที่พิษณุโลกรายงานว่าศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าพิษณุโลกสำนักปราบปรามและควบคุมไฟป่ากำลังพล10พร้อมกันกับเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าแม่ปิงกำลังพลที่2นะเจ้าเปิ้นก่อวางแผนพอกอยกวดจุดฮอตสปอตในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงเพื่อเข้าปฏิบัติการพิเศษนะเจ้าดับไฟป่าเนาะบริเวณอุทยานแห่งชาติแม่ปิงตำบลแม่ลานอำเภอลี้จังหวัดลำพูน เริ่มดับตอน 9:20 มะงายพื้นที่เสียหายกว่า20ไร่ดับแล้วตอนประมาณเกือบๆ 5 โมงแลงคุณผู้ฟังวันค่ำแต่น่ะแล้วก็พื้นที่เสียหาย50ไร่สาเหตุก็คืออย่างคันว่านั่นล่ะเจ้าของป่าเนาะคุณผู้ฟัง แล้วก็เป็นป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังต่างๆทีนี้หลังจากที่ดับแล้วละบอเจ้าหน้าที่ปะลูกหมูป่า2ตัว โจกบดีเจ้ามันอ่อนมันหลบหยอบแหยบมันสมักควันคุณผู้ฟังเราก็ตายไปตัวรอดตัวเดียวเนาะเปิ้นก็เลยได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงดูแลต่อไปแล้วก็ยังปะซากงูนะเจ้าตายกากองไฟแหมหนึ่งซากแล้วก็สร้างความหดหู่ให้กับเจ้าหน้าที่แบบนักๆกันเลยเนาะสัตว์ป่ามีป่าเหมือนมีบ้านคุณผู้ฟังเมื่อเกิดไฟไหม้มันก็บอกว่าจะไปอยู่ตังใดนั่นแหละเนาะคุณผู้ฟังกึดเอาง่ายๆกันเลยเนอะเอาล่ะเจ้านี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็สร้างความน่าสลดใจเนาะ อ้าวต่อกันมาที่ เรื่องอื่นๆนะเจ้าหลังจากที่ไฟป่ากันแล้วเรียบร้อย ยังคงอยู่ที่ค่ามลพิษอันนี้จุ้งออกข่าวกันไปแล้วเนาะ เรื่องราวของคนแล้วเจ้ากำนี้สองวัยรุ่นไล่ฟันหัวกันโอ้ อากะงะคุณผู้ฟังต้องใจกำนี้เลยใจบดีดีที่เปิ้นเบลอภาพมาให้น้อยนะเจ้า เมื่อตอนกลางดึกของค่ำคืนที่ผ่านมานะเจ้าตอนประมาณสักเกือบตีหนึ่ง ไปได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกทำร้าย3รายด้วยกันนะเจ้าบริเวณก่อนถึงแยกสปุงตำบลม่วงน้อยอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน ตั้งหน่วยกู้ภัยห่วมฟ้าป่าซางจัดรถเคลื่อนที่โวยเจ้า2สายอาสา3นายออกตรวจสอบเบื้องต้นนะเจ้าปะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ3รายด้วยกันอายุประมาณ 15-18 ปีเป็นป้อจายตกอยู่ที่ห้องน้ำห้องเมืองก็จะมีอาการปวดข้อแข้งเปิ้นกอดนำส่งโรงยาป่าซางแฮม1รายอายุกวมเดียวกันจะประมาณ 15-18 อันนี้ก็ยะอยู่ในห้องน้ำเหมือนกันอันนี้หูคิงมีบาดแผลถลอกปอกเปิกตามเนื้อตามตัวตามหน้าเปิ้นนำส่งโรงยาป่าซางรายที่3อายุ 15-18 เหมือนกันนั่งอยู่ข้างต่างปอดท่อแผลเปิดขนาดใหญ่อากะงะบริเวณข้อศอกผากขวาปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำส่งโรงยาที่เกิดเหตุมีรถเครื่องเต้าล้มคว่ำหงายอยู่นะเจ้าพลเมืองดี ได้ขับรถตวยก้นมาบอกว่ามีป้อจายสองคนพร้อมอาวุธมีดไล่ฟันกู้กรณีตี้อัดสามมาตวยกั๋นนี่นะเจ้า ปิ๊กจากก๋านแอ่วงานปอยหลวงตี้บ้านหนองเงือก เยียะหื้อมีรถของผู้ได้ฮับบาดเจ็บนะเจ้า ตกยะลงไปห้องน้ำห้องเหมืองเนาะ แล้วก็ผู้ตี้ก่อเหตุก็ขับรถหนีไปตางบ้านเฮือนของคนจาวบ้านกั๋นไป ส่วนผู้ก่อเหตุก็อยู่ในระหว่างก๋านติดตามทอมตวยกั๋นนะเจ้า เอ้ย ใจ๋บ่ดี นี่คือเรื่องราวของวัยรุ่นเลือดฮ้อนนะเจ้า มาบโมงแก่นต๋าใส่กั๋นก็บ่ฮู้จะเยียะอย่างใดละไอ้เนาะ ก็เลยจะต้องแบบมาจัดก๋านกั๋นในลักษณะจาอี้ ใจ๋บ่ดีกั๋นของแต๊เจ้า เอ้า บอกกอยลูกหลานตานเต้านะเจ้า ระมัดระวังตั๋วเนาะ ช่วงของวัยรุ่นเป๋นช่วงตี้มีความเป๋นตั๋วของตั๋วเก่า บ่ค่อยเจื้อฟังป้อแม่สักเต้าใดนะเจ้า แล้วก็จะติดเจ้าหมู่เจ้าฝูง แต่ว่าเฮาเป๋นป้อเป๋นแม่ เป๋นปู่ย่าตาอุ๊ย จะบอกกล่าวลูกหลานตานเต้าอย่างใด หื้อระมัดระวังนะเจ้า กับพิษภัยสังคมรอบตั๋วตี้เปิ้นบ่ได้มีวุฒิภาวะในก๋านตัดสินใจ๋ในบางเรื่องบางราวเหมือนคนใหญ่ เพราะฉะนั้นเปิ้นก็เลยบอกว่าวัยรุ่นน่ะเลือดฮ้อน อย่างคันว่านั่นล่ะเจ้า เพราะฉะนั้นบอกสอนหื้อเปิ้นได้เอาตั๋วรอดปลอดภัยกั๋นตวยนะเจ้า ฝากกั๋นเอาไว้ตวยเนาะ ทักทายแม่น้องรุ้ง สวัสดีเจ้า แม่สวยก็ควันกุควันกุ้มเลยเจ้า แสบแก่นต๋าไปหมดนะ นะเจ้า ตังเพก็เหมือนกั๋นเนาะ น้ำต๋ายัวออกยัวออก จุ่งนี้ไอ ไอแคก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  <laughs> ก่อนหน้าตี้จะเข้ารายการก็ยังจะต้องแบบจิบน้ำอยู่นะเจ้า เพราะฉะนั้นไอออกอากาศจะไปว่ากั๋นนะเจ้า คุณผู้ฟัง คันคอหยาบๆ กั๋นของแต๊ มาเถิงนึ่งเรื่องเอาแต๊กั๋นพ่องนะเจ้า เปิ้นบอกว่าตัดแต้มใบขับขี่เน่อ จัดอบรมกั๋นถ้าเกิดว่าใค่ได้คะแนนปิ๊กคืนมา ทางด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเจ้า นางสาวรัชดา ธนาดิเรก เปิ้นบอกว่าต๋ามนโยบายของรัฐบาลตี้จะมุ่งเน้นก๋านสร้างวินัยจราจรนะเจ้า เพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนน ตี้ผ่านมาเนี่ยกรมการขนส่งทางบก แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิ้นก็บูรณาการข้อมูลก๋านทำผิดกฎหมายจราจร ซึ่งกั๋นถ้าว่าทำผิดก็จะถูกตัดแต้มนะเจ้า ใบขับขี่เนาะ ต๋ามตี้กฎหมายกำหนด จากตี้คะแนนแต่ละคนน่ะมี 12 คะแนน เมาแล้วขับหรือว่าแข่งรถในทางถูกตัด 4 คะแนน ขับย้อนศรฝ่าไฟแดงตัด 2 คะแนน เมื่อถูกตัดจ๋นหมดจ๋นเสี้ยงเหลือ 0 คะแนนแล้วบ่ ถูกสั่งพักใจ๊ใบอนุญาตขับขี่นะเจ้า หรือว่าห้ามขับรถทุกประเภทเป๋นระยะเวลา 90 วัน นี่แหมะ 3 เดือนปู้นเน่อเนาะ โดยมีหนังสือแจ้งคำสั่งกั๋นถ้าว่าฝ่าฝืนขับรถเนี่ยนะเจ้า ก็ในขณะตี้ถูกพักใจ๊ใบขับขี่นี่นะ ป๊าโทคอกมาเลยเน่อ คุณผู้ฟัง แล้วก็ปรับกั๋นแหมเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบคะแนนใบขับขี่ได้ผ่านตางเว็บไซต์เลยนะเจ้า www.eticketptm หรือจะเป๋น ptm.police.go.th ก็ได้ หรือว่าแอปพลิเคชันขับดี โหลดแอปพลิเคชันมาไว้ได้เลย แล้วก็ต้องโหลดแอปพลิเคชันมาจาก ถ้าเป๋นระบบ Android ก็คือตี้ Play Store เนาะ ถ้า iOS ก็ App Store โหลดมาจากตี้หั้นนะเจ้า บ่ดีโหลดมาจากไปตังอื่นไปเลยเน่อ ก็เดี๋ยวก็จะถูก อะหยังก็ แอปพลิเคชันตี้ส่งมัลแวร์กั๋นเข้ามา แล้วเฮากรอกข้อมูลเข้าไปเนี่ย เฮาก็จะถูกหูบสตางค์ออกโทรศัพท์ไปแหมละ อันนี้ก็จะต้องแบบผ่อดีๆ กั๋นก่อนตี้จะโหลดแอปใดแอปนึ่งเนาะ เอาละ แต่ถ้าเกิดว่าคะแนนตี้ถูกตัดนะเจ้า เหลือน้อยกว่า 6 คะแนน ผู้ขับขี่สามารถขอคืน เยียะใดดีถึงจะได้คืน เอาเข้าอบรมเจ้า เข้าอบรม เข้าอบรมเนาะ ซึ่งเปิ้นเปิดหื้ออบรมปี๋ละสองเตื้อเจ้า อันตี้สำนักงานขนส่งทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นคงจะต้องมาจัดระเบียบกั๋นใหม่นะเจ้า ต้องเอาแต๊ละ ถ้าเกิดบ่เอาแต๊เนี่ยก็จะเกิดเหตุอย่างคันว่านั่นล่ะเนาะ ทักทายนะเจ้า หมอน็อตจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าช่วงนี้ควันนัก หลีกเลี่ยงก๋านอยู่ในตี้เป่งตี้แจ้งเน่อ ก็ถ้าเกิดว่าอยู่ตี้บ้านปิดประตู๋หน้าต่างหื้อมิดชิดในบ้าน ก็ถ้าเกิดว่ามีผู้ป่วยตี้เป๋นภูมิแพ้ ผู้สูงอายุนะเจ้า ขอหื้อเปิดเครื่องฟอกอากาศกั๋นตวยนะเจ้า ในบ้านก็บ่รอดนะ PM 2.5 เนี่ยนะเจ้า อันบางช่วงเมื่อเจ๊านี่นะ เลขหลักร้อยกั๋นไปแล้วเรียบร้อย อ้าว นี่คือข้อมูลจากสดๆ ฮ้อนๆ เลยนะเจ้า จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มีวิธีการนะเจ้า ในก๋านผ่อกอยสุขภาพตั๋วเก่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านใดตี้มีผู้ป่วยนะเจ้า ผู้สูงอายุ แล้วก็และเด็กละอ่อนแดงเนาะ คุณผู้ฟังด้วยความห่วงใย ทักทายน้องอรวรรณกั๋นตวยเน่อ สวัสดีเจ้า ยินดีจัดนักเลยเจ้า เอาละ ก่อนตี้จะไปยังข่าวสารบริการเรื่องราวของของขบกำกิ๋น ใผมักพ่อง ใผมักก็มาตังเพจเลยนะเจ้า สาหร่ายนี่ คุณผู้ฟัง เป๋นสาหร่ายน้ำจืด หรือเต้าตี้เฮาฮู้จักกั๋นเนี่ย ใผมักมาตังเพจ อาหารปื๊นเมืองของจาวล้านนาตี้ลำเหมาะ ขออนุญาตลืนน้ำลายก่อน ต้องถามว่าแม่ แม่ อันอี่แม่เกยเยียะหื้อกิ๋นก่อ แม่บอกว่าอี่แม่บ่ค่อยถนัดนะเต้าใดนะเจ้า ก็เลยต้องไปกิ๋นข้างบ้าน <laughs> ถ้ายำนี่เปิ้นก็จะสดๆ เนาะ บ่ผ่านก๋านปรุง บ่ใจ้ว่าบ่ผ่านก๋านปรุง บ่ผ่านก๋านใจ๊ความฮ้อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปคั่วหรืออะหยังต่างๆ เหล่านี้ก็จะยังแควนกั๋นน้อยนะเจ้า แม่น้ำลี้ คุณผู้ฟังเจ้า ถือได้ว่าเป๋นสายเลือดใหญ่ของจาวละปูนกั๋นเลยเนาะ มีต้นกำเนิดสายน้ำในอำเภอลี้ แล้วก็อำเภอต้งหัวจ๊าง ไหลก๋ายอำเภอบ้านโฮ่ง แล้วก็มาสิ้นสุดตี้แม่น้ำปิง พิกัดอำเภอเวียงหนองล่อง ซึ่งจาวละปูนสามอำเภอเจ้าได้อาศัยสายน้ำสายนี้ทำการเกษตร อุปโภคบริโภค ทีนี้เมื่อเข้าสู่ในช่วงตี้แห้งแก๊ก คุณผู้ฟังเจ้า มันก็เป๋นเกาะเป๋นแก่งต่างๆ เนี่ยเนาะ จาวบ้านฮิมสองฝั่งแม่น้ำลี้สุดสายก็ออกเซาะหาสัตว์น้ำกั๋นแล้วล่ะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นกุ้งหอยปูป๋า เอามาบริโภคและเอาไปขายเพื่อเป๋นอาชีพเสริมในช่วงหน้าแล้ง และพืชสำคัญแหมอย่างนึ่งก็คือสาหร่ายน้ำจืด หรือว่าจาวบ้านเฮาฮ้องว่าเตา คุณผู้ฟังเจ้า มันจะเขียวงามเหมาะในสายน้ำแม่น้ำลี้ ซึ่งมันเป๋นพืชน้ำตี้มีอยู่ต๋ามฤดูกาลในช่วงเนี้ยเจ้า กุมภา มีนา เมษาเนาะ และแน่นอน เอาหิงไปซ่อน เอาเฉพาะเตาอ่อนๆ นะเจ้า ตี้ออกต๋ามแอ่งน้ำซึมทราย แล้วก็จะเป๋นเตาตี้สะอาด คุณผู้ฟังเจ้า บ่มีเศษใบไม้เศษหญ้า เมื่อเอามาปรุงแล้วจะหวานเหมาะบ่ฝาดว่าอั้น จาวบ้านนิยมเอาเตามาปรุงได้สองเมนูก็คือยำ ยำเตาหรือมาอั้นก็ตำเตา อันนี้ดิบล้วนๆนะเจ้าเนาะ แล้วส่วนแหมเมนูนึ่งก็คือคั่วนะเจ้า บ่อั้นก็เจียว อันนี้ก็คือปรุงสุกคุณผู้ฟัง อย่างน้อยแม่ว่าจุ้งได้กิ๋นอันเนี้ยนะ นี่คือเรื่องราวของสาหร่ายสีเขียวนะเจ้า แล้วก็เป๋นอย่างตี้เรื่องราวตี้เฮาเกยกิ๋นกั๋นเนาะ ใผมักมา แต่ต้องลองจิมคุณผู้ฟัง ปกติแล้วเฮามักจะกิ๋นแบบสาหร่ายทะเลตี้เปิ้นปรุงมาแล้วเนาะ เป๋นแผ่นพลอยแควบๆกาหรืออย่างต่างๆ แต่ว่านี่คือสาหร่ายน้ำจืดเจ้า มีสไปรูลิน่า <laughs> คือลักษณะของความเขียวนะเจ้า เป๋นก๋านสังเคราะห์แสงตี้สร้างคุณประโยชน์หื้อกับร่างกายกั๋นไป อ่ะ เรื่องราวของของกิ๋นปอก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจุ้งจะลืนน้ำลายติ๊กๆ <laughs> เข้าสู่ในช่วงของข่าวสารบริการกั๋นแล้วเจ้าในช่วงนี้เนาะ ขอบคุณนักๆ เลยสำหรับก๋านติดต๋ามนะเจ้า ฮับฟังรายการของเฮา สนับสนุนหลักโดยสปาข่าวในวันนี้จากเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือเจ้า กับเจียงใหม่นิวส์เนอะ www.chiangmainews.co.th ในนี้บ่ได้มีเฉพาะก็เรื่องข่าว ต๋อนอั้นยังมีคอลัมน์อื่นๆ หื้อคุณผู้ฟังได้ติดต๋ามกั๋นอยู่โป๊ะเลอะโป๊ะเตอกั๋นเลย จะแอ่วตี้ไหน จะกิ๋นอะหยังนะเจ้า สุขภาพเฮาเป๋นอย่างใดกั๋นพ่อง มีข้อมูลมาหื้อได้ฮู้ได้หันกั๋นตลอดเลยเนอะ ฝากกั๋นไว้ตวยสำหรับเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือเจ้า ส่วนโตโยต้าเจ้า โตโยต้าเจียงใหม่ ใกล้ตั๋ว ใกล้ใจ๋ ใกล้คุณ อ้าว หลากหลายโปรโมชั่นไปผ่อกั๋นได้ในช่วงนี้ และใผตี้เปิงใจ๋นะเจ้า สำหรับรถกระบะพันแกร่งอย่าง Hilux Revo D4D นะ ในช่วงนี้นะเจ้า เป๋นรถรุ่นตี้คุณผู้ฟังสามารถขับไปเยียะเวียกเยียะก๋านก็ได้นะเจ้า ต่างข้าวต่างครัวไปสำหรับเรื่องของต่อยอดทางอาชีพก็ได้ ได้หมดเลย กระบะพันแกร่งต้อง Hilux Revo จากโตโยต้าเต้าอั้น 053-202-009 กับโตโยต้าเจียงใหม่ ขอบคุณตี้อยู่เป๋นกู้เป๋นกิมกั๋นนะเจ้า ข่าวสารบริการแรกสำหรับวันนี้ เอาละเน่อ ใผยังบ่ได้มาแอ่ว มาแอ่วเหีย คุณผู้ฟัง สำหรับงานตี้จัดกั๋นแบบ โอ้ หลายวันมาแล้วนะเจ้า ตั้งแต่วันตี้ 4 เป๋นต้นมา แล้วจะยาวจิบ จะหมดวันตี้ 12 นี้นะเจ้า สำหรับยูเนียนแพนเนาะ เปิ้นจัดงานแฟร์ใหญ่ตี้สุด โดนใจ๋แบบฮับต้นปี๋กั๋นเลย แล้วก็ฉลอง 7 ปี๋กั๋นตวยนะเจ้า เปิ้นก็เลยขนสินค้าเข้าครัวมาหื้อคุณผู้ฟังได้ซื้อกั๋นในราคาตี้สบายกระเป๋า กับงานตี้มีจื้อว่า One Stop Shopping Expo at เชียงใหม่นะเจ้า ซึ่งในงานงานนี้เนี่ย ต้องบอกว่าคอนเซปต์ใหญ่ๆ แฟร์ใหญ่ โดนใจ๋ โดนงบ งบประมาณก็คือเฮาสามารถซื้อได้แบบสบายกระเป๋าเนาะ มีงานเจียงใหม่มอเตอร์โชว์ อันนี้เป๋นงานแสดงรถยนต์ตี้ใหญ่ตี้สุดในภาคเหนือ แล้วก็มีโปรโมชั่นแฮงๆ จากกู้ค่าย 10 ค่ายดังเจ้า ใผต้องก๋านรถยี่ห้อใดมาเปาะไว้หื้อคุณผู้ฟังแล้วเรียบร้อยเน่อ และยังจะมีงานเฟอร์นิเจอร์เอ็กซ์โปเจ้า ซึ่งปี๋นี้เนี่ยจะมีผู้ประกอบการด้านเฟอร์นิเจอร์จากกรุงเทพฯ แล้วก็ผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคเหนือมาเปาะมาฮอมกั๋นแล้วนะเจ้า โต๊ะตู้ตั๋งเตียง ชุดรับแขก ชุดกิ๋นข้าว ชุดครัว ชุดเครื่องนอนนะเจ้า มีมาหื้อพร้อมสรรพกั๋นเลยเนาะ งานแฟชั่นแอนด์จิวเวลรี่นี่เครื่องประดับอัญมณีแก้วแหวนเงินทอง แล้วก็เสื้อผ้าต่างๆ นักหนาปาป้าน แล้วก็ยังมีก๋านจัดงานกู้กั๋นกับมหกรรมสินค้าส่งออกนะเจ้า Export Outlet เนาะ นำสินค้าดีๆ มาจัดโปรโมชั่นลดนักหนาปาป้านเนี่ย ตั้งเก๊า 20 บาทวะ ขจายไปเน่อคุณผู้ฟัง งาน Korea Expo at เชียงใหม่เจ้า อันนี้ก็คือต๋ามกำเรียกร้อง เป๋นดีใค่ได้อันเครื่องสำอางเกาหลี โอ้ เปิ้นเอามาหื้อแล้วคุณผู้ฟังเจ้า อาหารขนมหวานเครื่องสำอางมาเปาะกั๋นหื้อตี้งานงานนี้ มหกรรมสินค้าแม่และเด็กเจ้า ตี้นอนละอ่อน เสื้อผ้าละอ่อน เปิ้นก็มีมาหื้อ งาน Wedding Expo ใผจะแต่งก๋านแต่งงาน เปิ้นบอกว่ามหกรรมงานวิวาห์ตี้จัดขึ้นสำหรับกู้ฮักในราคาตี้สบายกระเป๋านี่ ไปผ่อกั๋นได้ตี้งานนี้เลยนะเจ้า งานมหกรรมสวนแล้วก็ต้นไม้นานาพันธุ์ ปาดโธ่ ใค่ได้ต้นใดเป๋นต้นใดมาเน่อ เปิ้นมีก๋านรวบรวมกลุ่มพืชผักสวนครัวไม้ยืนต้นไม้ประดับไม้ดอกไม้กระถาง มาหื้อได้เลือกซื้อกั๋นเจ้า และก็ยังมีงานตี้จุ้งหุมแน่ เดี๋ยววันเสาร์นี้จะไปละเจ้า งานตลาดอาหารย้อนวันวาน ขอไปมุมนี้ก่อน เพราะมีของกิ๋นนักเนาะ เปิ้นบอกว่าจะเป๋นก๋านเปาะเอาฮ้านก๊าต่างๆ อาหารท้องถิ่น อาหารไทยปื๊นบ้าน เปาะไปเถิงอาหารไทยย้อนยุคเนี่ย โอ้ เอามาออกบูธเป๋นร้อยๆ บูธกั๋นเลยเจ้า ปาดโธ่ ขี้ปุ๋มแป๊ดแน่งานนี้เนาะ จุ้งจะเปอะถุงไปตวย เพราะเวลาซื้อเนี่ยเจ้า อิ่มอย่างเดียวบ่ปอ ต้องปกปิ๊กบ้านนะเจ้า <laughs> เอาสตางค์ไปตวยเน่อนะเจ้า ปกล่นนี่เดี๋ยวเปิ้นจะตวยยับเนาะ นี่คืองานใหญ่ที่สุดในรอบปี๋เลยนะเจ้า เพราะฉะนั้นขจายไปกั๋นเลยเน่อคุณผู้ฟัง สำหรับยูเนียนแพนจัดงานใหญ่ งานตี้มีจื้อว่า One Stop Shopping Expo เจ้า ไปแอ่วกั๋นได้ตี้นี่ <laughs> ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษานะเจ้า ไปกั๋นได้เลยเนาะ บอกหื้อไปแอ่ว หื้อไปแอ่ว หื้อไปตั๊กใด <laughs> บอกมาแล้วเรียบร้อยเจ้า ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเน่อเจ้า อ้าว มาถึงเรื่องอื่นๆ กั๋นพ่องเจ้า เรื่องนี้ DES เจ้า เปิ้นปะมิจฉาชีพแอบอ้างว่าเป๋นธนาคาร ส่งข่าวปลอมมาจุหื้อลงทุนกั๋น แล้วก็ปล่อยสินเจื้อดอกเบี้ยต่ำ เตือนป้อแม่ปี้น้องประชาชนบ่ดีหลงเจื้อเด็ดขาด บอกได้กำเดียวว่าห้ามเด็ดขาด มันจะส่งอะหยังก็ส่งมาก็จ้างมันเต๊อะ ส่ง SMS กดขว้าง โทรศัพท์มา อ๋อ อันนี้ฉันบ่ฮู้จัก บ่ใจ้เสียงป้อเสียงแม่แล้วเนี่ย กดขว้างเหียเน่อ จุ่งบอกกำสุดแต๊คุณผู้ฟัง ถ้าไปอู้ตวยนี่นะ ลมขึ้นลมตือเนาะ และก็แน่นอนว่าเรื่องราวเนี้ยมันยังคงอยู่กู้กับเฮาไปตึงมื้อตึงวัน วิธีการป้องกันตั๋วเก่าอะมีปะเลอะ และหนึ่งสิ่งอย่างตี้จุ้งบอกก็คือ โทรศัพท์มากดขว้างเหียเน่อ ถ้าบ่ใจ้เสียงคนฮู้จักนะเจ้า ถ้าส่ง SMS มา บ่ถ้าไปเปิดอ่าน บ่ถ้าไปกดลิงก์ บ่หยังสักอย่างอะ จุ้งร้องขอเลยนะเจ้า เดี๋ยวก็จะเกิดเหตุว่าต้องไปแจ้งความแหมละ สตางค์หายไปแหมละนะ ฝากกั๋นไว้ตวยเนาะ มาถึงเจ้าตี้ตำรวจเจ้า เตือนฮ้านก๊าห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จนถึงเตี้ยงคืน พร้อมผ่อกอยฮักษาความปลอดภัย อ้อ อันนี้ก็คือวันมาฆบูชาจะผ่านมาละเนาะ ส่วนไหบึดเมื่อคืนซื้อได้ก่อนนะเจ้า ก็สามารถซื้อได้ แต่ช่วงนี้อากาศลักษณะจะอี้นะเจ้า ใผตี้จะเลี้ยงฉลองหรือว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ขอหื้อปลอดภัยกั๋นเอาไว้ก่อนนะเจ้า อยู่ในบ้านในจ้องเนอะคุณผู้ฟังเนอะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ ห่วงใยแต๊ๆ เฮ้อ เวลาเสี้ยง เดี๋ยววันพูกมาใหม่นะเจ้า ขอบพระคุณแหล่งข่าว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนรายการ ขอบคุณคุณผู้ฟังเจ้าตี้ติดตามฮับฟังจากตังหน้าปัดวิทยุ แล้วก็ชมไลฟ์กั๋นบ่าเดี่ยวนี้ ทักทายคุณอาทิตย์ จีนาจันทร์กั๋นตวยนะเจ้า มาชมไลฟ์กั๋นในวันนี้เนาะ เดี๋ยววันพูก 7 โมงเกิ่งมีนัดกั๋นเหมือนเดิมอย่างเก่า โอ้ ขอบพระคุณผู้อำนวยการสถานีเจ้า ตี้ฮ่วมลิงก์สัญญาณกั๋น แล้วก็อยู่เป๋นกู้เป๋นกิมจุ้งมาโดยตลอด วันนี้หมดแล้ว <laughs> ปี้เจี๊ยบ ณัฐฤทัย ทวีฤทธิ์กุลเจ้า จงตา ปวิชยา พร้อมน้องๆ ทีมงานปารายการร่ำลาละเน่อ มีความสุขทุกท่านทุกภารกิจ สวัสดีเจ้า
ว่าสินค้านั้นดีไม่ดี มีโฆษณาที่เกินจริงไปไหม อย่าเพิ่งเชื่อคำเขาอวดอ้าง